ให้คนไทยมีภาษาของตนเอง ขึ้นสูงนะเนี่ย เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ไม่เป็นทาสทางภาษาถูกข่มเหง มีวัฒนธรรมทางภาษาของตนเอง ให้ลูกหลานได้เปล่งภาษาไทย เนี่ยมันจะต่ำลงมา
งงพ่อเป็นอะไรพ่ออยู่อย่างเงี้ย
ให้ถูกต้องตามอักษรวิธี และตามหลักวจีวิภาคไสย วาจากายสัมพันธ์จงจำไว้ ฉันเทิดทูน
รัก
อันนี้มันเดี๋ยวมันไม่ค่อยคล้องจอง ฉันเทิดทูนรัก คือหัวใจแห่งกวี ใช้ภาษาให้ถูกต้องงามตามหลัก อนุรักษ์อย่าให้เสื่อมราศี พูดอ่านเขียนภาษาไทยให้จงดี จงภูมิใจบรรพชนได้สร้างมา แต่จริงๆจงดีอย่า